สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทดสอบแอลกอฮอล์ที่เราใช้กันอยู่ในทุกๆวัน ว่าปลอมหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับการทดสอบแอลกอฮอล์ที่เรานำมาเสนอให้ดูในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากทดสอบแอลกอฮอล์ที่ใช้อยู่ในทุกๆวันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปทดสอบได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ